วันนี้ช่องกอบสุข Channel จะพาทุกคนไปทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชากันค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลย วันนี้ทุกๆคนมาทำบุญกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
จ้า
และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในบริเวณโบสถ์วัดแล้วค่ะ
ปูไว้ให้เฮียนยายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
เพื่อนำของที่ เอามานะคะไปเตรียมถวายพระนะคะ
จ้า
จากนั้นพวกเราก็จะมารออยู่ที่บริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่เตรียมนะคะตักบาตรในตอนเช้าค่ะ
ใช่ย่าน่ะสวยผอมจื้อไว้เด้อเหมียว คนนั้นมีบอกใส่ขาด
วันนี้มีผู้ที่มาทำบุญมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังรอตักบาตรกันอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่ามีเยอะมากเลยค่ะ หลังจากนี้ช่องกอบสุข Channel นะคะ จะพาทุกคนนะคะ เดินดูนะคะบริเวณรอบๆวัดก่อนนะคะ เป็นตรงสถานที่จัดงานวันอาสาฬหบูชานะคะ จะเห็นได้ว่ามีคนมาทำบุญกันเยอะแยะมากมายกันเลยนะคะ มีหลายๆวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงนะคะ คุณยายนะคะ คุณตานะคะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายช่วงอายุมาทำบุญกันเลยค่ะ บรรยากาศที่วัดก็ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เยอะมากทุกคน อากาศดีค่ะ และหลังจากนี้ก็ถึงเวลาตักบาตรแล้วนะคะ ก็ทำบุญด้วยกันค่ะ
แหน่กันเนี่ย
ค่ะหลังจากที่นะคะตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเรียงคิวนะคะกันเข้าไปในตัวโบสถ์ค่ะนะคะ เพื่อไปทำพิธีนะคะต่อนะคะ ในวันอาสาฬหบูชานี้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของข้างในนะคะ เห็นได้ว่ามีผู้คนมากมายเลย ทำบุญในช่วงโควิดนะคะ ก็ไม่ลืมที่จะใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ย้อนแสง โอ้หันพยังมา
และหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นช่วงสวดมนต์อาราธนาศีลกันค่ะ ในช่วงพิธีนี้คลิปวิดีโอนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะทุกคน แต่ก็ถือว่าทำบุญไปด้วยกันนะคะ
อิมานิมยังภันเต
อิมานิมยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ค่ะ หลังจากนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วค่ะ ได้เวลานะคะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนก็จะพาทุกคนนะคะ ตอนนี้ดูบริเวณหน้าวัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยร่มรื่นนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ช่องกอบสุขก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ